นะครับ การถอดชุดลูกเลื่อน เหนี่ยวไก รีบเลย ดูนะครับ การถอดชุดลูกเลื่อน หัน จอก จอกแก๊ปแทงครับไปทางซ้ายบิด ปอกจุด สองสองขออย่างเร็วแล้วกัน ปอกจุดสองเก่าที่ผ่านการยิงแล้วนะครับ ใช้ส่วนนี้ กดเข้าไปครับ ใช้แรงนิดนึง ทำการถอดนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกมาที่เป็นลักษณะนี้นะครับบอก นี้นะครับ จะมีสปริงเข็มเข็มแทง มาปุ๊บ การประกอบรัดอย่างเร็วเลยนะครับนะ ปุ๊บ ใส่ก่อนเอาหลังหลังเข้าก่อน ใส่ กลับกันนะครับทุกอย่างขั้นตอนกลับกัน ปอกเก่า ดูดูดูเวลา ดูดูช่องครับให้ให้ใช้ช่องช่องว่างตรงกับช่องรู ครับ กดเข้าไปนะครับแล้วใช้ สลักนะครับ ติดนิดนึง ติดนิดนึงนะครับ ติดนิดนึง หมุนปุ๊บล็อก ติดขัดตรงนี้นะแยกเสร็จแล้วก็บิด นะครับการประกอบนะครับใส่คืน เหนี่ยวไกค้างไว้นะครับแล้ว ใส่ เซฟได้ไหม เซฟได้นะครับ กดเซฟลั่นไกปั้ง